โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ ในรอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทุกคน เอาเฮ้ย ไปไวจัง มันกำลังจะไป forecast ตัวละครอยู่เลยนะว่าจะได้เล่นตัวไหนกันน่านะ คุณป้าแสงจันทร์ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย คิดถึงเหมือนกันนะเนี่ย ป้าแสงจันทร์สายเฮส เอาแล้ววะเอาแล้ววะผมอยากเล่นอ่ะ ป้าแสงจันทร์ที่มากับ เคียวเซี่ยวจันทร์มันช่างเข้าอะไรกันเยี่ยงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะไป HP Healing แล้วก็ Haste นะส่วน Ultimate ช่างแม่มมันครับผม ผมจะไปสาย HP Healing แล้วก็ Haste นะ Shield Shield ไม่ไป Dodge Dodge ไม่ต้องไปนะ คุณป้าแสงจันทร์คุณป้าแสงจันทร์นะฮะ Treasure Compass Treasure Compass เอาเป็น Lucky Go นะ แล้วก็เจ้า Lucky Go ตรงนี้ผมจะไป HP นะฮะ ผมจะเน้นเลือดเป็นหลักนะทุกคน หรือ Healing ดี เอาอะไรดีอะ เอา HP เป็นหลักก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่ายิ่งเลือดเยอะมันยิ่งจะทำให้Energy รีไวขึ้นจากอัตราส่วนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ถ้ายิ่งเลือดเยอะการ Regen Stamina มันก็จะมี skill HP Charge มันจะรีไวขึ้นอยู่ซิโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะไปเอา skill พวกนี้ติดไว้เยอะๆนะ จะได้มา combo กับ Charge Missile นะ จะได้ใช้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ โอ้แค่มีหัวใจแวมไพร์ถ้วยแวมไพร์เกมไวทั้งหมดเลยไอเวนครึ่งหนึ่งเนี่ยเกมไวหมดเลย แล้วสายที่ผมเล่นนี่จะเป็นสายเกมยื้อโอเค ผมมีโอกาสที่จะไม่รอดนะเนี่ยทุกคน เนี่ย ulti อีกทีนึงผมก็แตกแล้ว โอเค แต่ว่าเขาแพ้เขาก็ไม่เสียอะไรนะ เพราะว่ายังไงเขาก็จะใช้ Goblin Grinder มันกลับมาอยู่แล้ว Recovery 1 นะ อันนี้ขอเอา Base Shield ไว้อันนึงนะ เพราะว่า เอาไว้อันนึง เอาไว้อันนึง มันต้องใช้นะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Healing Ultimate ครับผม ผมจะไป HP Healing แล้วก็ Haste นะ เอา HP เป็นตัวตั้ง นะ แล้วก็เดี๋ยวพวก Healing จะเป็นตัวรองนะ แล้วก็ไอ Haste นี่จะเป็น Topping ครับผม เอาโดนระเบิดด้วยเจ๊เรียบร้อย ระเบิดที่สมควรจะโดนผมไม่มาว่ะ นะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยว่าเป็นระเบิดอะไรนะฮะ อ๋อระเบิดสายโล่โอเค ไอ้นี่ผมน่าจะแพ้นะเขาอุตส่าห์ยอมกินเลือดกินเนื้อตัวเองมาเพื่อที่จะ boost เงินยอมก็ได้นะเรียบร้อย ไอ้ Dryad นี่เก่งนะทุกคน มันเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะ เก่งถึงในระดับที่ผมยังรู้สึกว่ามันโกงอ่ะมันเหมือนกับมี auto call guard ตลอดทุกๆ5วิพวกนี้นะ Healing Ultimate แล้วก็เอาเป็นHP นะฮะแล้วก็เอา HP นะ ตรงนี้ขอเป็น Natural Healing แปะไว้อันนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้เอา Healing เนาะ โอเค Healing Haste แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเอาเป็น HP Share นะ HP กับ Healing ส่วน Ulti แล้วแต่ดวงนะเพราะว่ายังไงซะสุดท้ายมันก็จะมีการ Regen Energy ที่ไวขึ้นจาก Passive อยู่แล้วนะจาก Talent ของมันนะ สิ่งที่ผมต้องการคือไอเคียวเซลจัน Holy Damage 400 นั่นแหละคือสิ่งที่ผมต้องการนะ ฉะนั้นพวก Period Skill ที่ว่าใช้เวลาอะไรเดี๋ยวผมจะพยายามกดเท่าที่กดได้เลยนะ อันนี้ผมน่าจะแพ้นะฮิวผมยังไม่แรงนะ โอเค ไม่มีปัญหา จริงๆผมสมควรจะแพ้นะเพราะว่าแกกินอัญมณีเลือดนะไอคนที่ยอมกินเลือดกินเนื้อตัวเองแล้วดันแพ้อีกนี่คืองานหยาบนะทุกคนนะ มันเป็นอะไรที่ไม่ควรนะDodge Boost ไม่ต้องอ่ะเอา heal ไปเลยนะแล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Healing ตรงนี้กับ HP ตรงนั้นโอเคนี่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 ทุกๆเลือด300ที่ได้มามันจะทำให้ Re Energy ไวขึ้นนะ นี่นี่นี่ของตรงนี้ที่จะช่วยเพิ่มเอฟเฟกของ Talent มันให้ Re Energy ไวขึ้นนะ ขโมยเลือดก็ไม่เลวเลือดที่เสียไป เติม Haste มาก็ไม่เลวแต่ว่าเอา Re Energy แปะไว้ก่อนอันนึงเป็นอย่างน้อยนะ เจ้านี่ก็กินเลือดตัวเองอีกแล้วมาครับผมมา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  อันนี้ผมน่าจะแพ้นะ โอเคโดน healing แตกไปเรื่อยๆเนาะโอเค เอาชนะเฉยโอ้ขอโทษเจ๊ด้วยนะโดนไป1 damage ซะ เล่นสาย ulti เออดีกูไม่เล่นอยู่แล้วนะ ไอ้นี่เป็นนี่มาไอ้นี่ skill ที่4ราคาจะลดลงอีก50 บาท ไอ้นี่ skill rare refresh จะได้เงินนะฮะ เอาเจ้านี่ก็ได้มา ไอ้แหวนอันเนี้ยถึงจะได้เงินมาทีละ20นะทุกคนแต่ว่าพอไปเจอ late game มันโคตรคุ้มเลยนะฮะ Haste ulti Haste ulti เอาติดไว้ก็ได้มา Haste Ulti นะฮะ แล้วก็ Healing แปะพิษ Healing แปะพิษ เอาติดไว้ก็ได้นะฮะ Random 1อัน ไม่มีคนเล่นพิษ มีแต่ป้าพิษ1คนที่เล่นพิษ เอา Persistent Venom แปะไว้อันนึง โอเค เจ้าแพนด้าสาย Healing นะฮะ Ulti Healing ตี Healing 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 โอ้โห แม่งเอ้ย ระเบิด 2 อันบ้าไปแล้วเนี่ย สาย shield เหรอ โอเค เดี๋ยวผมจะต้อง refresh shield มานิดนึงแล้วล่ะนะฮะ เพราะว่าผมไม่อยากให้เขาได้ตังค์ครับผม เดี๋ยวจะต้องยอมผ่านไปนิดนึงนะ อันนี้ผมน่าจะแพ้เขาด้วย โอเค อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เบาๆหน่อยพ่อหนุ่ม โอเค เดี๋ยวผมจะ refresh หาชิลนะ เพราะว่าระเบิดของเขาถ้าระเบิดรอบนึงเขาจะได้ตังค์เยอะเลยนะฮะ ชิล1อัน เอา HP ชิลนะฮะ อันนี้ขอเป็น healing เนาะ HP แล้วก็ refresh ต้องหาชิล ผมไม่อยากให้เขาได้เงิน ไม่ต้องเอาเงินไปนะไอ้น้อง แล้วก็ตรงนี้ผมเอาเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เงิน 15 บาทตรงนี้มานะฮะ อ่ะ มันจะได้เป็น 500 ตรงนี้ จะได้ดอกเบี้ย 50 บาทเหมือนเดิมเนาะ โอเค HP Healing เป็นตัวหลัก แล้วก็ Haste เป็น Topping นะ เดี๋ยวต้องรีบหา Life Steal Damage กับพวก Therapy Ray นะ มันต้องใช้ ไอ้เหี้ยมีคนเล่น Demon Duke ด้วยยังไงมึง เล่นให้เก่งให้ดูหน่อยนะฮะ รอบที่มี Haste ก็น่าจะเก่งกว่าเดิมแล้วล่ะนะฮะ แต่ว่าอยากเห็นว่าคุณจะมาติด top 3 ยังไงผมอยากรู้นะ เพราะว่าผมปั้นคุณผมปั้นไม่เก่งสักทีว่ะ ผมอยากจะได้ไอเดียดีๆนะ ขอให้คุณติด top 3 ให้ได้ ผมจะได้มา analyze your skill your build นะ เพราะว่าไอ้นี่คือความแค้นส่วนตัวของผมนะ ผมอัดคลิปมันเกือบ 30 คลิปแล้ว แม่ง ไม่ได้ top 3 แค่คลิปเดียวถ้าจำไม่ผิดนะ Ulti dodge พิษไม่เอา random นะ Therapy Ray มาแล้ว good ผมได้ damage มาแล้ว 1 อันนะ กดสิครับรออะไรนะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น HP ครับผม เพราะว่ายังไงผมก็ต้องไปสาย HP อยู่แล้วนะ ไอ้ skill Lucky Go พวกนี้นะ บอกตรงๆเลยนะทุกคนโคตรดีเลยนะ <laughs> คือได้เงินมาเกิน 400 อ่ะ ถือว่า success แล้วนะ ผมพูดแค่นี้แหละ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันกระจอกนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เมื่อกี้ใครโดนระเบิดนะฮะ คุณพี่อาเปานะฮะโดนระเบิดใช่ไหมอ่านว่าอาเปานะ อาเปาโอเค good ไอ้นี่ดูจากของแล้วผมน่าจะแพ้นะเนี่ย เบาๆ เอาเฮ้ยเฮ้ยไม่ติด cri แล้วรอบนี้ไม่มี cri เล่นสายอะไรเนี่ยเล่นสายพิษ นะถ้ารอบไหนไม่มี cri ulti ของคุณจะมีโอกาสติด cri แค่ 15% อย่าพยายามฝืนเลยเอ้าไม่ได้ใช้ talent อีกแล้วมึง bot หรือเปล่าวะเนี่ย ผมเห็นหลายครั้งแล้วนะคนเล่น Stinky Lord แล้วไม่ใช้ Talent Effect นะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้มึงจะเล่นทำบ้าอะไรนะ อันนี้ขอเป็นHealing นะ ไอ้นี่หลบได้จะได้ Healing ถามว่ามันดีไหมมันก็เหมือนจะดีแต่ผมไม่ต้องการเยอะขนาดนั้นเอาเป็น HP Agility นะ Life Steal Damage อันนี้ของดีทุกคน จัดมา อันนี้เป็น Dodge Healing ผมไม่ต้องการแล้วอ่ะ ขอเอา Random นะ โอเคได้ Dodge Haste มาเนาะ ส่วน Spirit Contract พวกนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้มันเลยนะอาเปาโดนระเบิดอีกแล้ว อาเปาโดนกี่ลูกแล้วเนี่ย อ๋อไอ้นี่แค่โดนวางไอ้นี่โดนระเบิด has explode explode มึงโดนระเบิดเนี่ยไอ้เหี้ยอาเปาใครคืออาเปากูขอดูหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาเปา อาเปายังไง <laughs> ไอ้เหี้ยอาเปาโดนระเบิด2ลูกติดแล้ว อาเปาโอ้ไอ้แพนด้าไอ้เวน แล้วทำไมมึงไม่กดวะ เอาเรียบร้อยแตกไปแล้วหนึ่งท่านอาเปา อ๋อมันยอมโดนระเบิดตัวเองเพื่อเอาเงินโอ้โหไอเวนนี่มันร้าย random ครับผมHealing Pit นะ HP Agility แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Random 1 ครั้งนะ Therapy Ray อีก1อันถามว่าดีไหมมันดีอยู่แล้ว นะมันจะได้จิ้มแรงขึ้นนะ แล้วก็ตรงนี้ผมจะไปโยกไปเป็น อะไรดีอะ ผมจะโยกไปเป็นอะไรดีอะทุกคน จริงๆเอาเจ้านี่ก็ไม่เลวนะ Damage มันจะได้ขึ้นอีกเท่าตัวนะฮะเดี๋ยวเอา Therapy Ray แล้วกันนะ ส่วน Medical Explosion เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เพราะว่ายังไง Medical Explosion มันจะต้องไป combo กับเจ้า Healing Array ที่มีเลือดเยอะๆอยู่แล้วนะฮะ ดูจากของตรงนี้ผมว่าผมน่าจะเละว่ะอุ้ย500กว่าจะบ้านะ โอ้ย Spirit Marble โดนไปเป็นพันเลยว่ะ ผมจะต้องมีเลือดมากกว่านี้นะเดี๋ยวไปหาเลือดแป๊บหนึ่งนะ อาเปาวางระเบิดตัวเองอีกไหมโอ้คุณป้าพิษแตกไปแล้วทำไมรอบนี้ไปไวกันทุกคนเลยวะ ผมต้องการที่เติมเลือดนะฮะถึงแม้เลือดผมจะเยอะมากๆแล้วก็เหอะ ไม่เอาแล้วได้ไหม Random Skill รอบนี้ดูทรงแล้วอ่ะมันเกมไวกันทั้งหมดเลยอ่ะ เอา Random Skill มานะฮะ ได้มาแต่ skill ธรรมดาไอเวเอ้ยTherapy Ray จัดมา แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น HP Charge นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Magic Defense จะได้ถึกขึ้นนะ โอเคปล่อย ulti แล้วก็จะชาร์จไวขึ้นดีไหม ปล่อย ulti แล้วชาร์จไวขึ้นดีไหมดี แล้วก็รอนะ เกมไวทั้งหมดเลย นี่เกมไว เกมไว อันนี้ก็เกมไว เนี่ยเฉพาะ 3 คนเนี่ยเกมไว เพราะว่าไม่ได้กะเติมเลือดแล้วกะจะหาเงินมา boost damage อย่างเดียวเลยนะฮะ Demon Duke ยังไง Medical Explosion ที่ยังไม่มีHealing Array ไม่น่ากลัวนะฮะ มา เพราะว่าผมจะขูดเลือดคุณมาเรื่อยๆ แล้วพอคุณโดนขูดเลือด คุณก็จะ damage จากการ healing มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ แบบนี้นะ โอเค ผมช่วยให้คุณได้ใช้เอฟเฟกของรูปปั้นแล้วกันนะพ่อหนุ่มนะ รอบนี้เกมไวทั้งหมดเลยนะฮะ HP Shield นะฮะ แล้วก็เอาเป็น Charge Damage Charge Damage Heal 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 ตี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 ได้เอา Charge Damage มานะฮะ แล้วก็เอา HP Shield ครับผมHP ตรงนี้ขอเอาเป็น Random นะ ได้ HP Steal มา 1 อันถือว่าโอเคนะ อันนี้ HP Strike ผมอยากได้ อ่ะโอเคมาเอาเลยแล้วกันนะ จะได้ขึ้นสายมาด้วย จะได้มี Damage เพิ่มอีกนิดนึงนะ จะได้มีการทำ Damage อีกนิดนึง แล้วจะมี Life Steal Damage 30% แล้วก็ Therapy Ray จะออกง่ายขึ้น อ่ะ ประมาณนั้นนะ Therapy Ray Level Max เว้ยมา โอเค ขูดเลือดมันไปทีละ 200-300 นะฮะ ไอ้นี่ผมคิดว่าผมชนะนะทุกคนนะ เพราะว่าเลือดผมเหมือนจะลด แต่จริงๆแล้ว เลือดกูไม่ลดเลยครับผม 1,200 1,600 1,800 ตลอดเวลานะ เรียบร้อย damage หลักๆของผมคือพิษน่าจะเป็นการแปะพิษจากเลือดนะฮะ ว่าแล้ว HP Poison อันนี้จะเป็นการหลบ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 ไม่เอานะฮะ เอาเป็นrandom 1 อัน Cycle Loop ทุกครั้งที่ว่ามีการได้ Haste ผมจะมีโอกาส 5% ที่จะได้ skill ที่ period นานที่สุด เวลาร่ายนานที่สุดมันคืออะไร จริงๆมันก็คือเคียวเซี่ยวจันนะ แต่ว่าผมยังไม่มี ฉะนั้น เอาแปะไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เอาเป็น HP Charge 1 อัน โอเค แล้วก็รอครับผม ไอ้นี่ต้องเอาด้วยนะฮะ จะตายกันหมดแล้วไอ้พวกเวรเล่นเกมไวกันจริงๆรอบนี้นะ แพนด้าอาเปา อาเปาเลือด16ยังไงอาเปา มี Spirit Marble แล้ว1อันอาเปานะฮะ อาเปานี่ผมหมั่นไส้มันนิดนึงนะเพราะว่า <laughs> มันยอมโดนระเบิดตัวเองเล่นฉลาดไปนิดนึงนะ โอเคอาเปา อาเปาเบาๆอาเปาเบาๆผมชนะว่ะอาเปาเรียบร้อยเอเวนมึงฉลาดนักนะยอมโดนระเบิดตัวเองเอาเติมเลือด แต่มันใช่เหรอวะน้องนะ นะอาเปาเรียบร้อย Stinky Lord แตกไปแล้วนะ ตัวที่ผมกลัวที่สุดตอนนี้คือเจ้าไดแอดนะทุกคนนะเนี่ยเลือดเหลือหนึ่งเนี่ยไอ้ไดแอดเนี่ยที่ผมกลัวมันนะ เนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยนะหมายถึงมันไม่แพ้เลยว่ะ มันยังไม่แพ้เลยนะเอาแล้วว่ะ Random ครับผม ได้ Shield Haste มา1อันไอ้นี่ขอเป็น random อีกครั้งหนึ่งเนาะ Poison Dodge Poison Shield นะฮะDodge Boost 1อันนะShield Smash 1 2 3 4 Shield Smash เอาติดไว้ก็ได้จะได้มี Damage โอเคมา เจอไดแอดโอ้ยเบาๆเบาๆ Mercy me please เจ๊กำลังจะได้ Twin Spirit มาแล้วด้วยนะฮะ ผมก็น่าจะขูดเขาไม่เข้าอ่ะ ฮิลของผมก็น่าจะโอ้โหไม่รอดไม่รอดหมายถึงผมนี่แหละนะฮะ damage เขาหนักเกินทุกคนเผลอๆมี Dead Beauty มั้งเนี่ยว่าแล้ว Dead Beauty นะฮะ แค่นี้กูก็แตกแล้ว เบาๆ Dead Beauty เบาๆ เอ้ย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 เหมือนผมหลบได้หรือว่า damage มันเบาไป Dead Beauty 400 ผมฮิวสู้ได้โอเค โอเคผมได้ให้คุณใช้เจ้านี่ไปแล้วนะฮะ ต้องดีใจแทนผมนะ Ulti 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 แล้วจะมี stun มารัวๆไม่ต้องการนะฮะ Perfect Rebound มาแล้ว Spirit Twin มาแล้ว Random ไป อันนี้ ulti แล้วจะมี stun เอามา แล้วก็ Energy Ultimate ละกันนะฮะโอเค อันนี้ลดพิษไม่มีคนเล่นพิษช่างมันนะ เลือดพวกคุณเหลือไม่ถึง10กันหมดแล้วอาเปามึงจะระเบิดตัวเองอีกไหมไอเวน เล่นอะไรไม่รู้นะ ผมเจอHidden Blade นะซึ่งมีไอ้นั่นละ Perfect Rebound นะมาดูกันว่าเขาจะหลบผมได้หรือเปล่านะเพราะกูติดมึงติดสตันครับผม อุ้ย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 เลือดผมไหลเป็นน้ำผมแพ้ว่ะทุกคน ผมแพ้นะ เบาๆนะลูก เอ้าชนะเฉยโอเค good เขา damage พิษ Perfect Rebound มาประมาณนึงแต่เขาหลบได้เยอะมากเลยนะฮะ มีคนเล่นพิษไหม ไม่น่าจะมีแล้วนะ ที่เหลือเป็น Spirit เอา Random ไปหนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็เอาเป็น HP Agility นะฮะ Random ครับผม Spirit Haste Random อีกครั้งหนึ่งนะ Energy Ultimate Level Max โอเค good แล้วก็เอาลดเลือดของ Spirit ละกันนะฮะ เพราะว่าเจ๊คนนั้นมันเล่นอยู่ แล้วก็เอา Random อีกครั้งหนึ่งนะ Persistent Venom นะฮะ เอาเลือด Spirit เอามา Life Steal Damage รอบหน้านะฮะอาเปาอาเปายังไงอาเปาต่างจากรอบเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ โอ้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 มี Spirit Marble มาว่ะ Dead Berry มาระเบิด เอา Spirit Marble เอามาไม่กลัวเว้ยเอเวน มันน้อยไปอ่ะอาเปาอาเปาเรียบร้อย แล้วดูจากของตรงนี้นั่นหมายถึงว่าคุณไม่มี skill ทองอย่างอื่นเลยนอกจาก Twin Spirit ไม่รอดสลูกนะฮะ เรียบร้อยว่ะอาเปา Demon ดยุกชนะด้วยเอาแล้ว13,000 Medical Explosion 8,000 เอาแล้วเว้ย ระเบิดใส่ผม มากับ shield ใช่ไหมLife Steal Damage นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอเอาเป็น Random หนึ่งครั้ง Poison HP เอา HP มานะฮะไอ้นี่ขอเป็น Random อีกครั้งหนึ่ง <laughs> คือตอนนี้คนที่ใช้ระเบิดคืออาเปาอาเปาแตกไปแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่เป็นเคสอย่างเงี้ยไอ้นี่อะไร shield โอเค แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไงรู้ไหมการที่ผมมี shield ไปขู่เพื่อนอีกฝั่งนึงก็จะแตกเหมือนกัน เออเอาเลยเอาเลยมามามาเดี๋ยวผมจะโยนระเบิดไปหาพวกคุณด้วยนะฮะ เอาเขาก็มีระเบิดมาหาผมเหมือนกัน เอาเดี๋ยวมา นะ เพราะว่าเลือดคุณเหลือแค่เนี้ย ฉะนั้นเลือด2อ่ะมันหนักหนาสำหรับพวกคุณเว้ย เออ มาดิ ผมจะค่อยๆ ขูดเลือดมาทีละนิดทีละนิดแบบนี้ ผมชนะว่ะ Healing Array โอ้โหไอ้เหี้ยม กูมีชุบชีวิตไว้ไม่ทันว่ะ 4,000 กว่า นี่คือ Medical Explosion Damage ของเจ้าตัวนี้นะฮะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือ Spirit มาเดี๋ยวเราไปหาสาย Spirit กันมาแล้วเว้ย เอาลดเลือด Spirit 1 อัน แล้วก็ Spirit Regen 1 อันเรียบร้อยนะฮะ ผมเอา Healing Array ขึ้นมาใช้ได้ไหม เจ๊ยังเหลืออีก 3 รอบ โอเค ตอนนี้เต็งก็คือ Demon ไดยุกนะ งั้นผมเอา Poison Healing ขึ้นมาอันนึงก่อนแล้วกันเนาะเพื่อที่จะทำ HP ขึ้นมาก่อนนะฮะ มี 1 ชีวิต แล้วก็เดี๋ยวไปกับ Healing Array อีกอันนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็เติมพิษ อ่ะ เอาพิษไป เมื่อกี้ผมแพ้เขารอบนี้ยังไง Spirit Marble ดอกละประมาณเกือบ 400 เยี่ยมโคตรแรง โอ้ไม่รอดว่ะหมายถึงผมนี่แหละนะ หลบได้เล็กน้อย โอ้ย ulti magic damage ไม่รอดเรียบร้อย แต่ว่าขอให้คุณแพ้ Demon Duke ก็แล้วกันเรียบร้อย เอาดิ เลือดผมเหลือ 7 ตอนนี้ผมกำลังจะเจอ Demon Duke ผมกำลังจะแตก เอา ulti ขึ้นมา ถ้ามี Intensive ผมอาจจะรอดนะฮะ อาจจะนะ Healing Array Healing Array Energy Regen นะฮะ แล้วก็ Tenacious Life Shield Smash ไม่ต้องนะ Healing Poison เอาเลือดมา เอาลด Spirit มา Healing Ulti ไม่ทัน เมื่อกี้ใครโดน Damage ใครโดนเมื่อกี้ ดูไม่ทัน อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันมา เจ้า Demon Duke ขอแค่อย่างเดียว มึงอย่า Medical Explosion Damage ติด cri ขอแค่นี้ โอกาสติด cri แค่ 16% ไม่สมควรติด cri เบาๆน้อง น้องเบาๆ โอเค เบาๆ โอเคหนึ่งชีวิตของผม ผมสู้ได้ ผมต้านได้ เออ โอเค กูด เอาคุณแพ้เหรอวะ ไอ้เหี้ยมันแพ้ว่ะ เขาแพ้ทุกคน การที่เขาแพ้เจ้าไดแอดนั่นหมายถึงผมงานหยาบแล้วเนี่ย ผมต้องไปเติมเลือดมากกว่านี้ เออ medical magic defense นะฮะ เอามา จะได้ถึกขึ้น อันนี้ขโมยเลือด ไอ้นี่ยิ่งเลือดน้อยยิ่งโจมตีแรง ไหวไหวไหวโอ้ยังเหลืออีก2โอกาส เขายังเหลืออีก2โอกาสนะฮะ Vital Haste นะ แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น Charge Missile เพิ่มก็แล้วกัน มา ผมจะได้มี Damage แล้วก็ตรงนี้ขอ Random นะฮะ โอเค Intensive รอบหน้ามาแล้ว Damage 4 ผมน่าจะแพ้เขานะ ผมคิดว่าผมแพ้เขาเพราะว่าดูจาก Damage เมื่อกี้แล้วเขาเหนือกว่าเยอะเลยนะ แล้วที่สำคัญเขายังมีอีก 2 ชีวิตนะ จาก Heaven Badge ไม่รอด หมายถึงผมเนี่ยไม่รอด เบาๆ Dead Beauty เบาๆ โอเค ไหวว่ะ ไหวว่ะ พวกคุณก็กระทืบกันเองแล้วกันนะฮะ โอ้ทำทรงจะไม่รอดจากเจ้า Demon Duke นะฮะ เอาแล้ว Healing Array เดี๋ยวผมต้องมาวัดกับคุณอีกนิดนึงนะ Intensive Strike นะ แล้วก็เอา Magic Defense Level Max โอเค good แค่นี้ผมก็โคตรถึกแล้วนะ เอาดิ มา เอาดิ แค่นี้ผมก็ถึกแล้ว เนี่ยเพื่อนๆดูดิ Lucky Go อ่ะ มันให้เงินผมตั้ง 500 อ่ะ นึกออกปะ บอกแล้วว่าเกิน 300 ก็คุ้มแล้วนะฮะ เจ้านี้ 700 เนี่ยประมาณ 1,300 นะฮะ โอเค ไอ้นี่เน้นถึก เน้นถึกกับยืนแล้วก็แปะสถานะ แล้วก็เอา ulti มาขูดเลือดมาเรื่อยๆ ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็เป็น damage ต่อเล็กน้อยนะ เลือดเหลือ 7 damage ของเจ้า Demon Duke 7 มาวัดกันเลยไอ้น้อง เออ ขูดเลือดมาเลือดประมาณเกือบ 5,000 เลยนะ กูขูดอีกมา เอาขูดมาอีก ขูดมาทีละ 400 500 เอามาเดมา แล้วทีเนี้ยอะไรเกิดขึ้นรู้ไหม Medical Explosion แกจะเบาทุกคน เพราะว่าTherapy Ray ของแกมัน Healing ไม่แรงนะฮะ เอาดิ มา มา มาดิ เออหนึ่งชีวิต ไอ้เยี่ยมไม่ทัน ไอ้สัตว์เอ้ย โอเค ไอ้นี่คือผมชนะเขาใช่ไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูข้างล่างนะว่าใครเอาชนะเขาได้ แต่ผมมั่นใจว่า แต่จริงๆ Demon Duke ก็ชนะตัวนี้อยู่แล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะชนะนะฮะ ส่วนเมื่อกี้ผมบอกคุณไว้ว่าถ้าเกิดคุณชนะ top 3 ผมจะมาดูบิวของคุณนะฮะ ก็จะเป็น HP Skill Branch Build ใช่ป่ะ เป็น HP Build นะ แล้วก็มี Healing Build กูก็เล่นสายนี้ไอเวนนะ แล้วก็เมื่อกี้น่าจะมาตัวหลักๆ น่าจะเป็น Medical Explosion Damage นะฮะ อ่ะ มาดูกันว่าใครจะชนะ แต่ผมมั่นใจว่า Demon Duke ชนะนะ เพราะว่าเมื่อกี้ Demon Duke กระทืบเจ๊ Dryad เละเลยทุกคน อ่ะ ยังไงมาดูกัน Demon Duke จะเป็นสายเกมยื้อนะฮะ อ่ะ Healing Array ขึ้นแล้วนี่เห็นป่ะ เรียบร้อย Healing Array นี่แหละคือ damage สูงสุดของเขานะฮะ เนี่ย damage 2,000 กว่าก็ Healing Array ติด cri ก็ 4,000 โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้ของผมจะเป็นคุณป้าแสงจันทร์ที่ว่าจะเล่นกับเหรียญทองนะฮะ อ่ะก็ลากันไปก่อนเน้น Healing ไม่ได้เป็นตัวหลัก เน้นเลือดเป็นตัวหลักนะฮะ โอเค ไว้เจอกัน EP หน้าสำหรับ EP นี้บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะบ๊ายบายทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะ Demon Duke โหดเกินไปแล้วนะฮะ